สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำเนาะค่ะเนาะนี่เอาบรรยากาศชิวๆค่ะพี่น้องนั่งอยู่ข้างป่าอ้อยของเฮานี่แหละค่ะเอามาเว้าเทคนิคเอาเว้าวิธี ประสบปัญหาเกี่ยวกับอ้อย การปลูกอ้อย สีน้ำอ้อย มองที่อ้อยจะไปปลูกเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเอาวิธีมาบอกคือข้อห้ามเนาะค่ะเนาะข้อห้ามที่เฮาจะบ่สมควรที่จะไปปลูกอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีหาศูนย์เลยค่ะ อันนี้ที่เพิ่นเว้ามาที่เขาเว้ามาอีหยังที่เขาเว้ามาน่ะ มันคล้ายๆคือเปรียบว่าลางคนก็หัวลั่นคือจังไหลธนาธรนะเฮานี่ลั่นบ่เชื่อเด้ปลูกใส่อันนั้นอันนี้บ่งามจังซี่เป็นคนสิบ่เชื่อคนเป็นหัวลั่นแต่ว่าเฮาก็ต้องฟังหูไว้หูเนี่ยในเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีหยังก็เพิ่นว่า ถ้าบ่มีขี้ฝุ่น บ่มีขี้ฝอยหมามันก็บ่ขี้ใส่ค่ะ ถ้าเพิ่นเว้ามาเฮาก็เชื่อเพิ่นนำไว้จักหน่อยแหน่ เฮา เฮาก็ระวังตัวเองนำแหน่แต่ว่าสิบเพิ่นฮู้ก็บ่เท่าเฮาฮู้เองเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็เลยเอามาบอกว่าก่อนที่คิดจะปลูกอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบน่ะ อย่าค่ะข่าวเพิ่นบอกว่ามันบ่งามแหละเฮาก็อย่าอย่าฝืนก็ยังดีเพื่อที่จะเฮ็ดให้เฮาบ่เสียเวลาเนาะเพราะว่าอันนี้เอาจากประสบการณ์ตัวเองเลยค่ะเอาจากประสบการณ์ตัวเองไล่ของตัวเองมาบอกเลยว่า คือลืนมากนะ <laughs> ลืนเพิ่น ลืนเพิ่นเนาะพี่น้องว่าอย่าไปปลูกใกล้อันนั้นอันนี้เด้อมาบ่แม่นบ่มันแม่นบ่อีหยังจังซี้ก็เลยมาลองด้วยตัวเองแล้วก็เอามาบอกค่ะพี่น้องเอามาบอกให้ให้พี่น้องฟังคือกันว่า บางคำที่เพิ่นทักมามันแม่นอยู่ค่ะมันแม่นอยู่ค่ะพี่น้อง ยังเข้าไปปลูกอะไรธนาธรคือเจอเต็มๆแล้วไปปลูกใส่หน้าโคกหน้าขี้หินแห้งซั่นดินเหนียวนะ อ้อยมันสีบ่งามเนาะค่ะเนาะอ้อยมันสีบ่งามเฮาก็ได้เห็นกับตัวบัดนี้เพิ่นทักเข้ามาอีกนึงอย่าไปปลูกไว้ ข้างกอกล้วยเด้อผมว่า ข้างกอกล้วยก็อย่าไปปลูกเด้ออ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบมันสิเฮ็ดให้น้ำดำ อันนี้อันนี้ทางไรเฮาก็บ่ทันได้ปลูกใส่ว่ะแต่ว่าคิดว่าสิแม่นอยู่ อ้อยนี่มันคือสิน้ำดำเพราะมันเป็นยางเนาะค่ะเนาะต้นกล้วยนี่มันเป็นยางถ้าเฮาไปปลูกอ้อยซุ่มนี่ใส่ข้างกอกล้วยจังซี่คิดว่ามันสิน้ำมันก็สิเปลี่ยนสีเลยอันที่สำคัญคืออีกอย่างหนึ่งกับต้นยูคาลิปตัสค่ะพี่น้องต้นยูคาลิปตัสเฮาสิปลูกมักปลูกใส่น้ำหัวไห้ปลายหน้าเฮาจังซี่เนาะค่ะว่ามันเกิดง่าย ปลูกยูคาไว้ถ้าขายแน่อิหยังจังซี่นะคันเฮาเอาอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบไปปลูกใส่ ต้นยูคานะคิดว่าน้ำสีดำค่ะสังเกตแม่นบ่ค่ะพี่น้องเวลาอันฝนตกมาน้ำแก่น้ำแก่ที่น้ำแก่หรือว่าไฮ่นาที่ที่มันมีน้ำ อยู่ใต้อยู่ใกล้ต้นยูคาน้ำมันสีดำค่ะเมียนค่ะพี่น้องอันนี้เฮาก็ฟังกันผู้ใดปลูกกะ กะกะ กะสำหรับคนที่ปลูกกะ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะแล้วว่าแม่นบ่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าคิดว่าคือสิแม่นอยู่เพราะว่าอันนี้เฮาบอกแล้วว่า เฮาบ่เชื่อเฮาบ่เชื่อล่ะเฮาไปเฮ็ดเฮาประสบกับตัวเองกับมันแม่นอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สามอย่างที่ที่จะบ่ปลูกเด้อค่ะเด้อ ที่ดินอ้อยสุพรรณบุรีมันเลือกดิน ต้นยูคา ต้นกล้วยหว้าค่ะต้นหว้าหน้าจังซี่ที่บวกมันมียางที่มันมีผลที่กับสีแหล่ๆจังซี่นะคะอย่าเอาไปใกล้ค่ะคันเฮาอยากได้น้ำงามเฮาต้องเบิ่งดินของเฮานำค่ะพี่น้องเนาะ แบบนี้ค่ะเฮาต้องเบิ่งดินเบิ่งหยังเอียงของเฮานำจังซี่นะคะบ่แม่นว่า อยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลยมันสิเสียเวลาเฮาค่ะพี่น้องมันเสียเวลาเด้ เฮาปลูกหยังเฮาก็อยากได้มันงามเลยได้เป๊ะเลยเพราะว่ามันเป็นราชินีอ้อยเนาะค่ะเนาะอ้อยขนาดสุพรรณหาศูนย์นี่มันเป็นราชินีที่แบบว่าน้ำงามหอมแต่เฮาไปปลูกหมองดินบ่ดีหมองอีหยังบ่ดีแน่จังซี่น่ะ เฮาก็ฟังเพิ่นไว้นำแน่ก่อนผู้ใดสิคิดจะจะปลูกเนาะค่ะเนาะกายจังคลิปที่บอกว่าเอาคลิปก่อนน่ะมาลงให้ให้ให้แล้วก็มาบอกให้ฟังบอกบอกคือตัวเองเจอมาแล้วจังซี่นะก็เอา ความรู้ที่ตัวเองประสบมาจังซี่ก็มาบอกเนาะค่ะอันนี้คือกันที่เพิ่นบอกมาเพิ่นว่า ต้นอ้วยต้นกล้วยเนาะค่ะข้างกอกล้วยอย่าไปปลูกต้นยูคาที่สำคัญต้นยูคาต้นหว้าแล้วก็หมองไหนที่มันเป็นขี้สีก ขี้สีกน้ำหึ่มนะคะกาว่าฝนมาเนี่ยน้ำเหาะน้ำหยังที่แบบว่าน้ำดำๆมันสิไหลลงมาค่ะคิดว่าน้ำต้องดำแน่นอนกับพี่น้อง ค่ะเนาะแล้วก็ มันก็ปัญหามันก็หลายอยู่เด้ค่ะปลูกอ้อยสุพรรณบุรีหาศูนย์นี่นะคันบ่ดูแลเนี่ยก็ก็บ่งามพี่น้อง ที่สำคัญนะอ้อยมันมักน้ำค่ะคันขาดน้ำกับป่องที่ป่องหยังก็บ่งามอีกค่ะพี่น้องก็ยากอยู่ปัญหาก็หลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่า เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดสู้ๆไปเนาะค่ะเนาะเมื่อเฮาได้เฮ็ดเฮาก็สู้มันเต็มที่สู้ไปเต็มกำลังเลยจังซี่นะเฮ็ดให้ให้มันเห็นผลก่อนก่อนสิจะมาบอกคนอื่นได้จังซี่เฮาก็ต้องเฮ็ดด้วยตัวของเฮาว่าเห็นผลแล้วเด้อไปจังซั่นจังซี่นะเฮาก็เอามาบอกได้เต็มปากเนาะค่ะเนาะนี่ก็เอาเอาฟังไว้เด้อค่ะเด้อฟังไว้แล้วก็เอาไปไปของผู้ใดก็ได้ที่ปลูกข้างต้นยูคาหรือก่อกล้วยหรืออิหยังจังซี่ก็ หีบน้ำเบิ่งเอามาเปรียบเทียบกับหม่องที่ที่บ่ได้เอาไปปลูกใกล้ซุมนี้นะคะว่ามันคือกันบ่มันแตกต่างแตกต่างกันบ่อีหยังเนาะค่ะจังซี่เนาะค่ะเนาะ กะนี่แหละครับง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆแล้วก็มาฟังฟังไว้ฟังหูไว้หูจังซี่นะ <laughs> ฟังหูไว้หูนะพี่น้องบ่แม่นว่า มุทะลุอย่างเดียวคือแบบเจอมาแล้วมุทะลุนี่เสียเวลาเสียเวลาค่ะแต่ว่าทางไร่ไร่ธนาธรจังซี่เฮาก็เปิดเปิดขายขอขอตาขอตาอ้อยอยู่เด้อค่ะเพราะว่าทุ่งนั้นคือเอามาหีบก็ขายได้อยู่ค่ะลูกค้าเพิ่นก็ดีดีดอกเพิ่นก็ฮู้เพิ่นก็เข้าใจเฮาอยู่ว่าเพิ่นเห็นหม่องเฮาปลูกหั้นนะว่าน้ำมันอาจสิบ่งามเด้อค่ะลูกค้าอิหยังจังซี่โอ๊ยบ่เป็นหยังจ้าจังซี่นะผู้เพิ่นกินง่ายเพิ่นก็กินง่ายเด้อค่ะผู้เพิ่นมักจังซี่เพิ่นก็เห็นป่าอ้อยเฮาว่ามันปลูกอยู่หม่องหันเออมีขี้หินแห่เด้อมันอาจสิแดงไปตามน้ำหินอิหยังจังซี่นะ มันก็เออเพิ่นก็ดีก็ถือลูกค้าดีๆดีๆหลายอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็อยากขายขายท่อนพันธุ์ออกไปนำอยู่ อันก็สิขายคิดว่าขายโลเลยค่ะข้อตาละบาทเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาขายแบบโลๆให้เลยข้อตาละบาทค่าส่งคิดคิดตามจริงค่ะ คิดตามจริงเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้อยู่เทิงหัวนี่ให้เด้อค่ะเด้ออยู่เทิงหัวใส่คลิปไว้นี่ให้ก็โทรเข้ามาติดต่อเลยข้อตาละบาทเองค่ะล่ะค่ะค่าส่งค่าส่งอยู่ที่ประมาณที่แบบว่าถ้าถ้าห้าสิบข้อตานี่ก็สิประมาณค่าส่งหกสิบเนาะค่ะค่าร้อยข้อตาก็สิเพิ่มเป็นแปดสิบร้อยจังซี่นะขึ้นไปตามก็คิดจะมาก็คิดตามจริงก็ลดเลี่ยกันบ่หลายหรอกค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิขายโลออกไปนำสำหรับปลานั่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอามาหีบแล้วก็ แต่ว่าก็ขอบคุณลูกค้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเข้าใจเฮาดีอีหลี <laughs> เพิ่นก็มักกินนำมันล่ะค่ะมันหอมมันหอมมันหวานมันกินแล้วมันก็สดชื่นเห็นน่ะเฮามี มีมีแห้งอันแหมมันฮ้อนกินเข้าไปนะมีแห้งอีหลีเด้อค่ะเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ฝากให้มาเว้าให้ฟังคร่าวๆเนาะค่ะว่าอันใดเพิ่นเว้ามาเฮาก็เชื่อไว้นำแหน่จักหน่อยอย่าอย่าลืมความผู้เฒ่าเว้า <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเนาะอันเทคนิคง่ายๆจังซี่ก็เอามาเว้าสู่ฟังประสบความประสบประสบตัวเองเจอมาจังซี่ก็มาบอกง่ายๆเนาะค่ะเนาะเอามาบอกให้ไปฟังเบิ่งคิดเบิ่งก่อนผู้ใดจะเฮ็ดก็ได้สุพรรณบุรีห้าสิบบ่แม่นพืชที่จะปลูกได้ทั่วไปเด้อค่ะมันเลือกดินเลือก เรื่องหมองและที่สำคัญเขามักน้ำเขาขาดน้ำบ่ได้ค่ะพี่น้องเนาะคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเข้ามาเบิ่งฝากติดตามให้ในเด้อค่ะเด้อช่องนี้ล่ะเกษตรมือทำบายธนาธรน่ะติดตามให้นำแน่แล้วก็สิมีเกี่ยวกับเกษตรเรื่องเฮ็ดนาเรื่องเฮ็ดนาปีเฮ็ดนาปังแล้วก็อ้อยคั้นน้ำนี่ล่ะค่ะเอามาบอกเนาะค่ะเนาะจากคนที่แบบว่าเฮ็ดมาอยู่กับท้องทุ่งทุ่งนานี่ค่ะเฮาจากประสบตัวเองเฮาก็ประสบการณ์ตัวเองเฮาเอามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเนาะคลิปนี้ก็สิไปส่ำนี้แล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ